ในมหาจักรวาลนี้มันไม่มีที่ต้นไม่มีที่ปลายมันนิรันดร์ โลกนี่มันนิรันดร์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านี่ท่านดับโลกเหนือโลกได้สุดศูนย์เลยมีทางนี้ทางเดียวเอเสวะมัคโคนัตท่านโย ไม่มีทางอื่นเรามีทางนี้ทางเดียวที่จะเลิกศูนย์ไม่นิรันดร์กับเขา เพราะโลกนี่มันนิรันดร์ อ่ามันบาปมันบุญมันวนมันเวียนอยู่อย่างนั้นแหละแม้ที่สุดที่ก็ตรัสรู้ศาสดาก็เห็นว่าดีคืออะไรทำดีให้แก่โลกมนุษย์ให้แก่มนุษยชาติ ศาสนาที่ยังมีอัตตาศาสนาที่มีปรมาตมันมีพระเจ้ายิ่งใหญ่นั้น ยังนิรันดร์เลยได้ดีแค่ดีสุดไม่สามารถที่จะหลุดไปออกจากโลกนี้ได้ไม่มีนิพพานที่จริง ไม่มีนิพพานที่จริงไม่มีศูนย์ไม่มีเลิกขาดยังอยู่ยังอยู่ในนั้นแหละแล้วมันก็ไม่สูญสิ้นอาอาสวะอนุสัยจริงๆด้วย อย่าว่าแต่อาสวะอนุสัยเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่รับแม้แต่เป็นโสดาบัน บางทีกดข่มตัวเองนึกว่าดีได้ทำได้อดอดทนทนพอหมดระยะข่มระยะกดก็หมุนเวียนกลับมาเกิดอีกบางทีมารับวิบากซะด้วย